वादी एफ से तुफता साउस है ได้คร <c oughs> <ie kind> ับได้ไ <one> ด <t ie> ้ครับรวมก่อนเลย ก็แค่นคั้นนะเอาเอาลูกลน,น,นลงตรงทางถ้า u ูทู e จะลดต่นี้ก็ลดของของข้างนะครับเพราะน้ำจะท่วมเนาะเอาเลยนะ Ở sớm muốn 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 อจได้เกียดอเป่า้โมต้องเตือนยมับงต้องผมเห็นดานทุกคนน่าสนใจของบ้านมนาด ให้ทุกคนใส่เมล็ดะพระที่ดำมาส่งวนนี้นะครับเป็นลำไอ้ดำทำไมไม่ใส่เมดใส่ดำยอมรับว่าใหญ่ไปใส่แมลเลยครับไ้ดำครับผมกดหยุดได้นะครับไ้ดำครับผมแล้วคุณก็ไปใส่แม้ให้เรียบร้อยเมดมาก็จะเป็นพะร้มาที่ไปอัคารพินเ๋อน้องนุ๊กอังคารพินอยู่้อยปีนุจนอ้านขวามือนะครับก็จะเป็นพ พระที่อยู่ซ้ายมือนะครับก็จะเป็นพระหยกนะครับหยิยกที่นำมาจากเกิดบ้านนะครับป่ามันไทยนะครับ วันนี้ก็เป็นบรรยากาศการส่งน้ำพระที่หน้าบ้านหลงพ่อหน่อย่ะต่ำมาไหลลงมาก็ต้องนั่กันได้ยา่านะคะ ไม่ต้องลดเสียงเลยเพราะว่าเป็นตัวแทนบริษัทธนาครับถ้าเราไปลดหัวลงมาคุณก็เอตสเราจะดูคุณไหนเผาคุอะไรกรับเราจะลดคนบามาลด ับอกลนะาเป็นศัลอะไรบ้างเนาะพระ <Gar> ผ <land> <c oughs> ู้ช <c oughs> ินลางนะครับรันประธานนะครับรองมาก็จะเป็นพระอังคัตรอังกตน้องาวเพื่อตนเพื่อัารการเปนอายุร้อยปี

เท้านะครับปลดรองเท้าทำไมต้องปลดรองเท้าถึงถึงพราะแม่เราไีเราไม่เหยียบพื้นใส่งเท้าได้ครับได้ถ้าูไมบกกไม่นไถ้าดูไม่ก็ตัวน้อมาด้วยนี่ในบ้านดูมาตัลด ตับก็เสียดแล้วลูกน้ำลูกเสีมามมีถูกมถูกหลักแล้วถ้าไปทำที่อื่นเราจะได้ไม่เพราะว่าเพราะว่าสิสิมีครูคุณบาอาจารยา์บอกมาดูต้นตัวเปนไ พี่อ๋อกับโคราล้วตับพี่อ๋อพี่อ๋อกลับไปแล้วครับเมื่อกี้ลุงไล่กับบ้านไปแล้วไปแล้วลโยสอง่ยก็มุนดูไปบั้่างไปบ้นแน่นปีบ้านต้านก้ถ้าปเจ้า่าช่องไหนลูก

เป็นหมากไม่ดอกยูเต็มตัวน่ารักจริงเเป็นหมากนะดูจำมั้งหมากลไม่นอยลูกใครครับนี่ใครคนไหนแม่ครับตดใครับตน่ารักจริงโอ้ยน่ารักป็นชิดมุนป่งครับเป็นอะไรทำไมหนูมันมุนจัครับรักสนท่ามาดูบี

อันนี้อันนี้น้องรัหนูัดนะาตุดีครหนูนักสงฆ์นาบนิ้วอยพยาบอยาให้พี่อ๋อพี่อ๋อพูดาตนเดียวครับ๋ยวพยาหครับก็พูดนะครับก็พูดนะคุณาตเดือนับผมน้องยู่นะ ีิดแน่ไม่ท่องเราอ่ะท่องเราไมท่องี่เรานั่นแหละครับนี่ถ่ายเฉยนะต้งคอยู่ข้างหลังลกลุงน้องนักรเป็นอยู่หรือเปลายอแมสที่กลางนะครับงปูนี่เลยต้งนี่เลย้ไปยังไม่ส่งครับต่อไป แม่เม่ต้องยุ่งใช่แม่เมยไปน้องกอดกนหนอยถ้าม yeah. well hey, ันดีะวยต้งแนมาได้ที่นีกหมอลังู่ฝค po ่ะบอกหน่อยได้ไหมใส่เม็ดในด้อ ได้แล้วติดงาแล้วยงโอ้ยออกครับได้แล้วใชไแ้เ่นยาวที่้านเวลาจนะันนี้จะมีสด่ย

นี owning, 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 o, ่นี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 ่เขาเฉยนะนะตัส้นถ่ายลงเลยครับถ <hey> ่ายลงเลยครับหล่อป่ะลุงหล่อป่ะลุงหล่อลุงหล่อไหมลุงหล่อไหมเนี่ยลุงหนักมากลุงคนหล่อคนนี้หล่อไหมลูกหล่อไม่เสร็จไม่หล่อไม่หล่อนะลูกลูกหล่อไหมไม่หล่อใช่ไหมไม่หล่อนะบอกม่าไม่หล่อหนุ่มพยักหน้ากินหนักมากเลย เดินไปแล้วใกล้ๆแล้วก็โอเคโอเคโอเคดิครับดิครับโอเคนะดํา

อนั่นนั่นนั่นนี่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 โอ้ลงแล้วแม่เสยผมเ็นเือพี้นแล เเไ่ได้มาอาพอขอหว้ว hmm. mm ่ากมตำป่าเนี่ยฮะบางเหลงไงวะเห็นไหมน่าีกติกาน้างลูกขอเล็กสิบไปแ้จิมข้าด้วยเจยวแดเจ้าพ้าตะกลมเนี่ย รบตอนนี้พอินเาไปไปไม่รู้จะเดินเข้าไปทำอะไรนะครับเพราะว่าเขาบอกให้กลับบ้านไปแล้วนะครับแล้วพี่ยังไม่รู้สึกเหรอพี่อ๋องินมุนะอ๋อปล่อยวางนะงนมุนไปนะครับพี่ใหญ่พี่ใหญ่ยูทูบเบอร์นะครับผมดูนะครับบอกให้กลับบ้านก็ไม่ยอมกลับตอบย้ำเข้าไป

ก็ไปก็ตีก็ได้พี่ตัวตัวคนเพียงอย่นแ่งหวได้ดิแ่ิฉาได้ดิมาครับเามไลเดียวมงไปู่ชงอเดียวครับพี่น้องนะไม่ได้ยังไงงงใหนะครับพี่น้องนะาบูมีหวยไปไปพักกันไปบ้านน้องนไป จะสอายตอนแรกใครว่าบอกพิดกยันอายพุนไปบ้างน้องน้ำบุญเ้อก่องเนอเราลืมเราลืมเราลืมทีเราต้องส่งะยนไปต่อต่อแวเนาะไปปตัไปะปาาเลยอะแต่กอนเจ้าุนนี่ไหมล่ะวันทีได้ปะเนี่ยมีแตสไลออกจากวงเหอนี่ยผเสื้อกระเป๋าเงินข่อยเอออย่าขาดเดี๋ยวเมันเห็ดหล่นมันเห็ดหล่นไยอมรับเลยได้ว่าเสื้อกระเป๋าเงิน่ะ คุณน้องระอย่างหาว่ะเพื่อนหนึ่งลบกโดยระเอกมาแน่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 มุนค้นนาตาดีลุงมมุ่นค้น้าตาดีขายลอตเตอรี่อยู่หน้าบ้านลุงพ่อเนี่ยนะจะมาทางเสียงมาหาเดี๋ยวนะ พระราชนิพนธ์แล้วนะครับพระราชนิพนธ์สอ่สามุสามันมาป่าวแทผู้ได้รับของขอยืนดี้ีหน้าจอโอ้ยเขาไปเบืองงามโหดขู่ะวนีเชื่อว่าคนย้อนไปใครด็ใครด็ได้หลังสนีเดียพูดบงหลหลายเดี๋ยวเราไปดูเขาหนามาเติมซอย

โอ้โหจะต้องตั้งตรงนี้นะครับตั้งเรื่อยจนกว่าจะมีใหม่ครับก่าจะทำมัเนาะีมดจปูเาต้องอกขนาดรงน้ำผากันเบาจะมัน้บาดผูาดเยิ้มมันกเอาปลาเบิ้นได้หามได้ครับผมหามเบาเด้อเวลาสงน้าพ่ะเออพุทธศาสนาเบิกับปลไดหามนะครับเบได้ได้น่อยนึ่ไม่เอาเกจะหน้าสีปาก ตายปาดนี่ติดเหลืองเราลงมา่ะเ่ครับลเแล้วติดเหลืองยังเหมอนมาล็กปาอ้มเป็นิ๊ดติ๊ดติ๊ดติ๊ดิ๊ดติ๊อติ๊ดริดติงดติ๊ดติดติงดยได้ไรดติดติดตหล่ตง๊ดติเะตตั๊ดตตดด ทุกสันวันสงการนะคะเอฟสี่สงการ <c oughs> วันปีใหม่ไทยนะคะที่ั้มีคนก็มีการจาัดลดน้ำพระนะ,ะสงน้ำพระค่ะ แม่ีบเรับง่าครกดไลค์กดแชร์กดติดตามตุกตาสาวสุพรรณชาแนลด้วยนะคะบ้าหายครับไม่ม่ชมาตั้งใหม่ไหมอังเชพ่อคุยสนุกจ้า ดีตามปากเปเพราะว่าเพื่อนปากเปเนาะโอ <c oughs> ย,ยังไม่ได้คเช้งเช้งติดเหลืองขอบคุณค่ะสวัสดีค่ะวันนี้เงียบหลาย